นี่อย่างนี้เนี่ยชอบเลยอ่ะบรรยากาศของผมเลยแบบนี้ท้องทุ่ง ท้องนา มี ป่าไม้ ถ้าไม่บังก็จะเห็นภูพานนะภูเขาไม่บัง
อ๋อ ครับ
แล้วก็อย่างช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ย นาทีทองเลยฮะไม่ว่าจะถ่ายภาพวาดภาพแต่วาดภาพอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าแสงจะหมดเร็ว
อืม
แต่หลายครั้งผมก็กดดันตัวเองแบบนี้แหละก็คือรีบเขียนใน มันท้าทายดีก็คือ
อืม
เร่ง speed กับเวลา แต่ว่างานเขียนข้างนอกเราไม่จำเป็นต้องเสร็จ
เขา
ในสถานที่ก็ได้เราเก็บ
อืม
คร่าวๆแล้วก็ไปต่อที่บ้านที่สตูดิโอของเรา ครับ
ธรรมชาติเวลาอาจารย์ออกมาเห็นวิวทุ่งนาป่าเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ย อาจารย์ ไปถ่ายทอดวิธีการถ่ายทอดลงแคนวาสอาจารย์ ใช้ยังไง
คือของผมไม่คิดอะไรมาก นะครับ ก็คือเราพยายามจับ สิ่งที่เราประทับใจเพราะว่า มันไม่ใช่งานที่จะต้องไป ใส่อะไรให้มากมายเหมือนกับบางงานบางประเภทที่เขาสร้างเรื่องราวขึ้นมาเองแต่เรื่องราวของผมมันมีอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเวลานี้ช่วงเวลานี้ท้องฟ้าแบบนี้ แสงเงาบรรยากาศแบบนี้ เราชอบเราประทับใจแต่ว่าเราไม่ใช่ช่างถ่ายภาพที่เราจะเก็บทุกอย่างเข้ามาในงานของเราเนี่ยเราก็สามารถ
อืม
หยิบ ตัด หรือก็แต่งเติมยังได้นะแต่งเติมหยิบเอามาเราก็พรรณนาเรื่องไปอย่างนี้เหมือนนักเขียนนะนักเขียน
อืม
เรื่องสั้นนวนิยายเขาก็ปะทะกับ ฉากซีนแบบนั้นเขาก็เก็บมาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือเป็นคำพูดแต่ของเราเป็นงานสร้างภาพ
อืม อืม
งานจิตรกรรมเราก็ จะพยายามเก็บเอาสีเอาบรรยากาศแม้แต่อุณหภูมิเนี่ยยังเก็บนะ
อืม อืม
อุณหภูมิแบบนี้อุณหภูมิสีนะแบบนี้หรือแม้แต่ ลมพัดลมอะไรเนี่ยเรามันเก็บมาได้มาถ่ายทอดบรรยากาศ
อืม
นะครับ ก็มีธรรมชาติเป็นครู
อืม
ใจ nature is my heart
อืม
<laughs> เราก็ใส่ศิลปะเข้าไปเป็นตัวตนของเราขึ้นมา art is my life
อืม อืมตอนนี้ถ้ามีเด็กๆมาอาจารย์ยังสอนเป็นคอร์สพิเศษอยู่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้สอนนานแล้วนะไม่ได้สอนนานก็จริงๆหลาย หลายท่านก็ ร้องขอมาบ้างสอบถามมาบ้างแต่ว่าผมยังจัดตัวเองไม่ลงตัว
อืม
นะแต่คิดว่าใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวรถเสร็จนี่ ผมอาจจะ ตอบแทนสังคมให้กับสังคมด้วยการ ผมก็ออกจากบ้านได้แล้ว ผมจะจอดรถที่ไหน สอนตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่างานศิลปะถ้าเราสร้างไว้แล้วเราเก็บไว้ดูคนเดียวนี่ไม่มีคุณค่าหรอก นะ
อืม
งานมันจะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อมันมีคนดู พอเราสร้างงานเพื่อให้คนอื่นดู
อืม
ไม่ใช่สร้างงานสนองตัวเองอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
ถึงวันนั้นผมก็คงพร้อมที่จะ นำผลงานออก ไปโลดแล่นอยู่ข้างนอกได้ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นที่บอกตอนต้นนะฮะรถผมจะต้องตอบโจทย์ว่า เราใช้รถพาตัวเองไป ปะทะกับ บรรยากาศข้างนอก แรงบันดาลใจเสร็จแล้วเราก็สามารถ สร้างงานได้ในจุดเหล่านั้น แล้ว เราก็อาจ กินนอนพักผ่อนในรถได้
อืม
แล้วก็ รถก็พาเรากลับบ้าน <laughs> กลับบ้านได้เพราะฉะนั้น
อืม อื ม
คือมีเวลามากขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้ว
ถ้าอาจารย์จะฝากศิลปะหรือคำพูดอะไรเกี่ยวกับงานศิลปะให้ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
คือ อยากจะบอกอย่างนี้ว่า มนุษย์เราเนี่ย เราเกิดมาทำไมนะฮะ ถ้า เราเอาพื้นฐานที่สุดแล้วก็คือ เราต้องใช้ชีวิตประจำวัน ด้วยปัจจัยสี่กินอยู่หลับนอน บริโภค ถึงเวลาเราก็จากไป แต่ว่าอันนั้นมันก็ธรรมดาทั่วไปแต่มนุษย์เราต่างจาก สัตว์ทั่วไปนะครับก็คือ เรามี อะไรล่ะมีจิตวิญญาณทางด้าน การสร้างสรรค์อย่างที่บอกตอนแรกศิลปะนี่ผมลืมบอกอีกคำหนึ่งคือคำว่าสร้างสรรค์ นะสร้างสรรค์ก็คือ เราไม่ใช่จะผู้บริโภคอย่างเดียว มาใช้ทรัพยากรแล้วก็ตายไปไม่ใช่เราจะสร้างอะไรไว้กับโลกก็แล้วแต่หลาย ท่านอาจจะถนัดไม่ต่างไม่เหมือนกันแต่ศิลปินนี่ก็คือต้องสร้างสรรค์งานศิลปะถ่ายทอดออกมาตัวตนของตัวเรา ถ้าเราชอบแล้วบังเอิญโชคดีกว่านั้นก็คือ คนอื่นก็ชอบ
อืม
ชอบแล้ว ไม่ใช่ชอบธรรมดานะจริงๆงานศิลปะเนี่ยจะต้องพัฒนาจิตใจจรรโลงจิตใจ
อืม
ถ้าศิลปะเพื่อสนอง อะไรอารมณ์ใฝ่ต่ำอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่างานศิลปะในมุมมองที่ดีมันจะช่วยสร้างสรรค์จรรโลงโลก ให้โลกเราน่าอยู่ร่วมกัน แทนที่เราจะไปเพ่งโทษ ว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราใช้วิธีเราแบ่งปัน อารมณ์ความรู้สึก ความสวยความงามเพราะว่าหลังๆนี้บ้านเราคนไทยก็เริ่มสนใจศิลปะ
อืม
แต่ฝรั่งเขามานานแล้ว คือบ้านฝรั่งมันผนังเยอะ เขาหิมะเขาหนาวเนี่ยหน้าต่างเขาน้อยผนังเขาเยอะเพราะเขาก็แต่งผนังเขามีภาพวาดภาพเขียนโบสถ์วิหารภาพบ้านเราเนี่ยมันเมืองร้อน
อืม
เราเน้นหน้าต่าง ผนังน้อยไม่มีผนังเปิดโล่งเลยก็เป็นบ้าน
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยมีศิลปะก็ไปอยู่ตามวัดตามอะไรมากกว่าแต่หลังๆในบ้านเราก็เริ่มเป็นส่วนตัวเริ่
อืม อืม
ม มีผนังเริ่มเอาศิลปะเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นศิลปินก็มีหน้าที่สร้างงานแล้วก็แบ่งปันไปหาคนอื่นคนที่เริ่มชื่นชอบงานศิลปะซึ่งตอนทุกวันนี้ สังคมก็เริ่มเปิดเพราะอย่างที่พูดตอนแรกว่าเราเกิดมาทำไมไม่ใช่แค่ ทำงานกิน หลับนอนตายไปแค่นั้นไม่ใช่ ศิลปะมันจะลงจิตใจ แต่ว่า
อืม
สาขาจิตรกรรมสาขาทางศิลป์มันค่อยเป็นค่อยไป
อืม
ไม่ใช่แบบดนตรี การแสดงอันนี้อาจจะปะทะทันทีเกิดอารมณ์ในตอนนั้นแต่ศิลปะเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างผู้สร้างผู้เสพ
อืม
แต่ว่าทุกคนมีอยู่แล้วล่ะ
อืม
ตอบสนอง
อาจารย์รู้สึกยังไงเวลามีคนมาเรียกอาจารย์ว่าเป็นศิลปิน
ผมเฉยๆนะเฉยๆบางคนอาจจะคือผมก็เคยเห็นเพื่อนฝูงหรือหลายคนนี่ บอกว่า ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าศิลปินก็มีหรือบางคนอยากจะเป็นศิลปินก็มี
นะ
แต่ผมเฉยๆไม่เป็นไรเรียกอะไรก็ได้
อืม
ไม่ซีเรียสคืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากจะเรียกอะไรมันก็แค่คำเรียก
อืม อืมอืม
มันก็ง่ายสำหรับจะแยกแยะว่าคนนี้ตำรวจคนนี้ทหารคนนี้ครูคนนี้หมอคนนี้ศิลปินก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรก็เรียกไปแต่ว่าผมไม่ได้ยึดติดตัวนี้ไม่ได้หลงใครจะเรียกไม่เรียกไม่เป็นไร
อืม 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 อื
นะ
ม
แต่ว่าเราใช้เป็นคำเรียกกันเฉยๆไม่ซีเรียส
งานในชีวิตอาจารย์ตั้งแต่ทำมาเนี่ย อาจารย์ผมหมายถึงการดำรงชีวิตนะ
ครับครับ
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันอะไรคือสิ่งที่อาจารย์ชอบดีใจภูมิใจที่สุด ในชีวิตนี้
ชอบที่สุดยังไม่มี
อืม
เพราะว่า อันนี้ว่าที่สุดแล้ว <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็อันมีอันใหม่ แล้วผมก็จะตั้งโจทย์ใหม่ๆ
อืม
คือถ้าที่สุดมันก็คงจบไปแล้วงานผมยังไม่จบจนกว่าจะตายนั่นแหละ
อืม อื ม
มันบอกไม่ได้ว่าอันไหนคือที่สุดแล้ว
อืม
อันวันนี้เราถ้าทำให้ดีกว่าเมื่อวานทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย วันนี้อาจจะล้มเหลวได้พรุ่งนี้ล้มเหลว หรือถ้า ดีขึ้นเราก็ดีใจนะก็ดูเส้นทางตัวเอง
อืม
แต่ให้บอกว่าที่สุดแล้วยังไม่มี
อืม
ยังไม่เคยว่าชอบงานชิ้นนี้ที่สุดแล้ว จบแล้วไม่มี
คราวหน้าเราคงจะได้ไปดูผลงานอาจารย์เนาะที่เป็นอาจารย์แต่งบ้านเป็นแกลเลอรี่เลยไหม้
ยินดี ยินดีครับ วันนี้ต้องขออภัย โอ พูดแล้วนะอายบ้านผมยังไม่ได้แต่งเลย
อืมแต่งานเยอะมาก
<laughs> งานกองถึงเพดาน้
โอ
ซ้อนแล้วซ้อนอีกถึงเพดาน แล้วก็รกมาก
อืม
เดี๋ยวไปก็เจอ
อืม
คือผม บ้างานจนไม่มีเวลาที่จะมาติดมาแขวน
อืมอืม
เคยนะบ้านหลังเดิมก็เคยติดเคยแขวนอันนั้นเพราะว่าตอนนั้นเปิดเป็นเหมือนแกลเลอรี่ แต่ตอนนี้
อืม
ก็ตั้งใจวันนั้นวันนี้ยังไม่ได้จัดนะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อาจารย์ไปเยี่ยมก็จะเห็นนะแต่ว่างาน
เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะเห็นแกลเลอรี่ไวๆนี่แหละเนาะ
ผมจะโชว์นี่แหละรถมากกว่า
<laughs> อ๋อ
จะคิดว่าจะเป็น
ครับ
ทั้งแกลเลอรี่เป็นสตูดิโอด้วย
ครับผม ครับผมครับผม
รถที่กำลังทำครับผม
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะดูผลงานอาจารย์บางชิ้นที่อาจารย์ส่งมาผมก็จะเอามาอินเสิร์ตเข้าไปเนาะแต่ว่า
ได้ คืออาจารย์งานจริงๆงานผมเนี่ยก็ search คำว่าภูมินทร์ภาษาอังกฤษนะใน Facebook นั่นแหละภูมินทร์
อ่า
ขันเงินนะงานผมอยู่ตรงนั้นแหละแสดงทุกวัน
อ๋อ
<laughs> ดูย้อนดูอะไรได้หมด
<laughs> ครับผม
ก็คืออยู่ในนั้นแหละ
อ่ะ อืมอ้าวขอบคุณอาจารย์มากคราวหน้าเราค่อยมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดียินดีครับอาจารย์ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับรายการสีศิลป์ถิ่นสกลก็จะมาพบกับท่านผู้ชมอีกนะครับเราไม่ได้จากกันเหมือนตะวันลับลานะครับ เพราะเพิ่งลาไปเดี๋ยวเราก็กลับมาใหม่วันพรุ่งนี้นะครับศิลปิน งานศิลปะก็คงเหมือนอาจารย์ภูมินทร์ว่าเริ่มต้นได้แต่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเราจะมาพบกับอาจารย์ภูมินทร์ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณอาจารย์ภูมินทร์มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณ